นี่ ไปชิมกันเลย ชิมเลยครับเพื่อนๆ มันนัวมากเลย นัวน้ำปลาร้าหอม เอาลูกโดดด้วย มาเพื่อนๆวันนี้ เป็นขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นหม้อเดือดแล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยครับ วันนี้ ไม่มีตีนครับเป็นลูกชิ้นวันนี้น้ำยาป่าลูกชิ้น ปลาลงไปเลย เดี๋ยวเราต้มปลาให้สุกก่อนเดี๋ยวไปโขกอ่ะ รอสักครู่รอปลาเดือดก่อน นะ สุกแล้ว พักไว้ให้เย็นก่อนครับปลาโขกเลยครับนี่ใช้เป็นพริกแกงป่า แกะเสร็จเรียบร้อยไป ใส่ครก ตำเลยตอนนี้ เนื้อปลาจะได้เนื้อปลาแบบนี้ครับ โขกเลยตอนนี้โขกเลย นี่เลยครับ โขกเนียนๆแบบนี้เลยไปใส่หม้อกันเลยหม้อเดือดแล้ว ที่โขกไว้ฉ่ำๆใส่ลงไป เลยเนื้อปลาสวยๆ นี่ ลูกชิ้นใส่ลงไป ลูกชิ้นปลา แต่ว่าน้ำเดือดก็ ทานได้เลยนางเอกของเรื่องอยู่ตรงนี้น้ำปลาร้าครับใส่ไปเลย ทำให้หอมมากเลย ถ้าขาดปลาร้าแล้วก็จะไม่อร่อยไม่หอมครับอ่ะเรียบร้อยเลย รอสักครู่ให้เดือดก่อนอ่ะ เดือดแล้วกุ้งลูกชิ้นพองเต็มหม้อเลยนี่ลูกโดดใส่ลงไป สุดท้ายเลยครับต้นหอมโรย นี่ ต้นหอมโรยเลยตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อย ลูกชิ้น พองเต็มหม้อเลย อ่ะเสิร์ฟเลยครับ น้ำยาป่าลูกชิ้นครับ ปลาร้าหอมปุ่นเลยเอาไปเสิร์ฟเลยตอนนี้ ลองดู เดี๋ยวจะชิมให้ดู เสิร์ฟเลย เสิร์ฟฉ่ำๆแบบนี้เลยครับนี่ น้ำปลาร้าฉ่ำๆเลย ยอดกฐินริมรั้ว นี่เรียบร้อย อ่ะ เพื่อนๆไป นี่ ก็จะได้หม้อใหญ่ๆฉ่ำๆอย่างนี้เลยครับนี่